ลึกลงไปในป่าใหญ่ของอเมริกาที่กัวเตมาลาใต้ร่มเงาของเมฆไม้หนาพันทึบมันก็ได้มีการค้นพบครั้งสำคัญครับที่กำลังจะพลิกโฉมความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอารยธรรมมายาเมืองโบราณขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่มันก็กำลังเผยโฉมให้เห็นถึงอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราเคยจินตนาการนี่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องราวของชาวมายาเท่านั้นครับแต่ยังเป็นเรื่องราวของเทคชนเผ่าลึกลับแห่งยางพาราผู้มีวัฒนธรรมเก่าแก่ยิ่งกว่าแอสเท็กเสียอีกพวกเขานะครับก็สร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยทักษะและความทะเยอทะยานอันน่าทึ่งจนทิ้งร่องรอยแห่งอารยธรรมอันพิศวงเอาไว้เบื้องหลังสองอารยธรรมลึกลับนี้แหละครับแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันหลายร้อยปีแต่ว่าดูเหมือนกำลังจะมาเขียนประวัติศาสตร์อเมริกาโบราณขึ้นใหม่ด้วยกันซะยังไงอย่างนั้นแหละในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านไปดำดิ่งสู่โลกอัศจรรย์ของชาวเทคและมายาสองชนเผ่าโบราณผู้สร้างสรรค์อารยธรรมอันยิ่งใหญ่และพวกเขาก็ทิ้งเป็นมรดกไว้ให้แก่โลกใบนี้ตั้งแต่พีระมิดที่ตั้งตระหง่านฟ้าไปจนถึงระบบการเขียนสุดล้ำที่ยังคงสร้างความตื่นตะลึงมาจนถึงทุกวันนี้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเมืองที่สาบสูญหรืออารยธรรมอันลึกลับที่เลือนหายไปแต่มันคือเรื่องราวที่จะพลิกมุมมองของคุณที่มีต่ออดีตไปเลยทีเดียวหลายๆท่านนั้นก็อาจจะคุ้นเคยกับแหล่งโบราณคดีมายาสุดอลังการครับอย่างที่โทโรอันหรือเม็กซิโกซิตี้แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีชนเผ่าหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับนั่นก็คือชาวเทคชาวเทคนั้นพวกเขาก็โดดเด่นด้วยการสร้างสรรค์ผลงานจากหินขนาดมหึมาโดยเฉพาะหัวหินซึ่งก็ไม่ใช่ชื่ออำเภอนะครับแต่ว่ามันเป็นรูปปั้นหัวแล้วก็แกะสลักอยู่บนหินครับรูปทรงนั้นก็แปลกตาพอดูๆแล้วมันก็ไม่เหมือนชนพื้นเมืองแถบเม็กซิโกหรืออเมริกันเลยสักนิดอารยธรรมโบราณของชาวโอเมกนะครับผู้เป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมเมโสอเมริกานั้นก็ยังเป็นปริศนาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ป่าทางตอนใต้ของเม็กซิโกมาหลายศตวรรษแล้วการค้นพบอารยธรรมลึกลับนี้นะครับมันก็เริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อนักสำรวจชาวยุโรปนั้นบังเอิญไปพบเจอกับซากอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เก่าแก่กว่ามายาและเอสเท็กเป็นร้อยปีจุดเริ่มต้นของการไขปริศนาโอเมกนะครับมันก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เมื่อมีการค้นพบหัวหินขนาดยักษ์ใกล้กับเมืองเทสซาโปเตสในรัฐเวราครูซของเม็กซิโกโดยโฮเซเมกาอีเซลาโนนักโบราณคดีชาวเม็กซิโกการค้นพบหัวหินขนาดมหึมาในครั้งนี้นะครับมันก็ได้สร้างความมึนงงสงสัยให้กับผู้คนเป็นอย่างมากลักษณะใบหน้าของหัวหินนั้นก็ดูแปลกตาทำให้เมกาถึงกับบรรยายว่ามีลักษณะคล้ายกับชาวเอธิโอเปียข้อสังเกตนี้นะครับมันก็ทำให้เกิดทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับต้นกำเนิดของอารยธรรมบางคนนั้นถึงขั้นเชื่อมโยงไปถึงแอฟริกาหรือเอเชียกันเลยทีเดียวก่อนที่เราจะรู้จักกับชาวโอเมกกันจริงๆนะครับการค้นพบของพวกเขานั้นมันก็เต็มไปด้วยปริศนาครับเพราะว่าตอนแรกอะที่เจอหัวหินยักษ์โบราณพวกนี้มันก็ไม่มีอะไรบอกใบ้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ลองนึกภาพตามนะครับรูปสลักหัวหินพวกนี้น่ะมันก็สูงกว่าหกฟุตหนักเป็นตันๆไม่เหมือนสิ่งใดที่ พวกนักโบราณคดีเคยเจอในแถบนี้มาก่อน จนกระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ มันก็ได้มีการค้นพบอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติม พวกเขานั้นถึงเริ่มประติดประต่อเรื่องราวของอารยธรรมโอเมกได้ ในช่วงปี พันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงปี พันเก้าร้อยสามสิบ ครับ นักโบราณคดีอย่างฟานบรอม และแมทธิวสเตอริงก็ได้เริ่มขุดค้นแบบจริงจังแถวชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก แล้วก็เริ่มเจอหัวหินยักษ์แบบนี้เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ แถมยังเจอรูปปั้นและข้าวของโบราณอื่นๆอีกด้วยนะครับ แหล่งขุดค้นสำคัญสำคัญนั้นก็จะมีอยู่ สาม ที่หลักๆครับก็คือซานลอเรนโซ ลาเวนตา แล้วก็เทซาโปเตส ซึ่งปัจจุบันนั้นมันก็คือศูนย์กลางของอารยธรรมโอเมกนั่นเองครับ สิ่งที่เจอในการขุดค้นพวกนี้มันก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ โดยเฉพาะหัวหินยักษ์นี่แหละครับ มันก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของชาวโอเมกเลยก็ว่าได้ แต่ละหัวนั้นก็สูงตั้ง สามเมตรครึ่งขึ้นไป มีน้ำหนักถึง สี่สิบ ตัน เทียบง่ายๆก็คือ หัวหินหัวเดียวนั้นมันก็หนักเท่ากับช้างแอฟริกัน สิบ ตัวรวมกันเลยทีเดียวครับ แล้วที่น่าทึ่งก็คือหัวพวกนี้น่ะมันแกะสลักจากหินบะซอ ซึ่งเป็นหินภูเขาไฟที่ต้องขนย้ายมาจากเมืองที่อยู่ไกลออกไปตั้ง หกสิบ กว่าเมตร แถมยังไม่มีล้อหรือสัตว์ช่วยลากอีกต่างหาก ในสมัยนั้นพวกเขาจะขนย้ายกันยังไงนะ เรื่องเหล่านี้นะครับ มันก็ยังคงเป็นปริศนากันอยู่เลย เรามาดูที่หัวหินยักษ์กันใกล้ๆบ้างครับ เราก็จะเห็นได้ว่าหน้าตาของแต่ละหัวนั้นก็จะไม่เหมือนกันเลย มีทั้งหน้าตาเคร่งขรึม บางหัวนั้นก็ดูใจดี แถมยังใส่หมวกคล้ายๆกับหมวกกันน็อกอีกด้วย ทำให้นักวิชาการนะครับก็ต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่า เป็นไปได้ไหมที่คนพวกนี้พวกเขาอาจจะเป็นนักรบนักกีฬาหรือแม้แต่เทพเจ้าก็เป็นไปได้ และถึงหัวหินพวกนี้นะครับจะตัวใหญ่ยักษ์แต่รายละเอียดและการแกะสลักนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสุดยอดปราณีตสุดๆไปเลยครับ มีการแสดงอารมณ์ทางสีหน้าที่หลากหลาย ดูแล้วก็สมจริงครับ แถมแต่ละหัวนั้นก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองอีกด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหัวพวกนี้น่ะมันคือรูปเหมือนของผู้ปกครองครับ หรือบุคคลสำคัญในสังคมโอเมกนั่นเอง หินบะซอที่ใช้สร้างหัวรูปปั้นขนาดมหึมาของชาวโอเมกนั้น มันก็ถูกขุดมาจากเทือกเขาทักเลอร์ ซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางอารยธรรมโอเมกไปหลายสิบกิโลเมตร การขนย้ายก้อนหินขนาดมหึมาเหล่านี้นะครับ มันก็ต้องใช้แรงงานและความเชี่ยวชาญอย่างเหลือเชื่อ และมันก็ได้มีทฤษฎีบางทฤษฎีนะครับที่บ่งชี้ว่าชาวโอเมกนั้นอาจจะใช้การผสมผสานระหว่างท่อนไม้กลิ้งครับแท่นลากและแรงงานคนในการเคลื่อนย้ายหิน ในขณะที่บางทฤษฎีนั้นก็เสนอว่าพวกเขานั้นอาจจะใช้ทางน้ำในการขนหินโดยแพก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม วิธีการที่แน่ชัดนั้นมันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มความน่าหลงไหลและลึกลับให้กับอารยธรรมโอเมกเข้าไปอีก เหล่านักวิชาการก็ได้ใช้วิธีการวัดอายุคาร์บอนกัมมันตรังสี ซึ่งมันก็เป็นวิธีการวัดอายุของโบราณจากปริมาณคาร์บอนที่เหลืออยู่ในวัตถุนั้นๆ คล้ายๆกับที่ เราดูรูปชั้นดินต่างๆครับที่ถูกทับถมกันยิ่งลึกเท่าไหร่แล้วมันก็ยิ่งเก่าทีนี้พวกเขานะครับก็จะไปสำรวจชั้นดินรอบๆบริเวณที่เจอหัวหินครับแล้วก็วิเคราะห์โบราณวัตถุต่างๆที่ขุดเจอด้วยดูว่ามีลักษณะทางศิลปะแบบไหนสมัยไหนถึงจะรู้ว่าเก่าแก่แค่ไหนแหล่งโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดของชาวโอเมกนะครับก็ชื่อว่าซานลอเรนโซมันมีอายุตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลบางอันนั้นอาจจะเก่าแก่กว่านั้นอีกก็เป็นไปได้นะครับส่วนแหล่งโบราณคดีลาเวนดาก็เป็นศูนย์กลางสำคัญของชาวโอเมกเหมือนกันมียุครุ่งเรืองประมาณ เก้าร้อยถึงสี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลซึ่งมันก็เก่าแก่มากๆเลยทีเดียวแสดงว่าชาวโอเมกอาจจะเป็นชนกลุ่มแรกๆในเมโสอเมริกาที่สร้างอารยธรรมขึ้นมาก่อนมายาตั้งหลายร้อยปีนักทฤษฎีหลายๆท่านนะครับก็เชื่อว่าอารยธรรมโอเมกนี่แหละคือต้นกำเนิดของวัฒนธรรมต่างๆในเมโสอเมริกาเหมือนกับเป็นแม่ที่ให้กำเนิดลูกๆอย่างเช่นชนเผ่ามายาเอสเทคและอื่นๆอีกมากมายแต่ว่ามันจะเป็นเพราะอะไรนั่นเหรอมันก็เป็นเพราะว่าชาวโอเมกนี่แหละที่คิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับเป็นเจ้าแรกๆเลยไม่ว่าจะเป็นปฏิทินแบบลองเขาที่นับวันเวลาแบบยาวๆหรือแม้แต่แนวคิดเรื่องศูนย์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับแถมยังเป็นคนริเริ่มเกมบอลแบบเมโสอเมริกาอีกด้วยลองนึกภาพชนเผ่ามายาเอสเทคเล่นเกมบอลแบบเดียวกับที่โอเมกเคยเล่นกันสิครับน่าสนใจไหมล่ะทีนี้นะครับยังมีนักวิชาการบางกลุ่มเขาก็เชื่อว่าชาวโอเมกนั้นน่าจะมีการแบ่งชนชั้นกันอย่างชัดเจนโดยมีชนชั้นสูงครับคอยสั่งการชาวบ้านให้ทำงานหนักๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างหัวหินยักษ์หรือการก่อสร้างสิ่งต่างๆชนชั้นสูงเหล่านี้ก็จะมีอำนาจล้นฟ้าอยากได้อะไรก็ต้องได้อยากสร้างอะไรก็ต้องสร้างหัวยักษ์พวกนี้ก็เลยอาจจะเป็นรูปเหมือนของพวกชนชั้นสูงครับสร้างขึ้นมาเพื่ออวดบารมีตัวเองให้คนรุ่นหลังนั้นจดจำใบหน้าไปอีกแสนนานแต่เดี๋ยวก่อนนะครับมันก็ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวพวกเขาก็บอกว่าหัวหินโอเมกพวกนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาเพราะชาวโอเมกนั้นก็มีความเชื่อเรื่องชามานครับหรือการติดต่อกับโลกวิญญาณหัวหินพวกนี้มันก็เลยอาจจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนนั้นก็บอกว่าหัวหินพวกนี้มันถูกตั้งให้ตรงเข้ากับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับเป็นยามเฝ้าประตูคอยปกป้องสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าไปรบกวนในด้านการล่มสลายของอารยธรรมโอเมกนะครับมันก็ยังคงเป็นปริศนาที่นักวิชาการขบคิดกันมายาวนานแล้วราว สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลครับศูนย์กลางสำคัญของโอเมกอย่างซานโลเรนโซแล้วก็ลาเวนต้านั้นมันกลับกลายเป็นเมืองร้างอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองนั้นมันก็หายวับไปแทบจะในพริบตาเดียวอะไรกันล่ะคือสาเหตุของการล่มสลายมันก็มีหลายๆทฤษฎีนะครับที่พยายามจะไข ปริศนาเหล่านี้ทฤษฎีแรกนั้นก็ชี้ไปที่การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมหลักฐานทางโบราณคดีก็บอกเราว่าใจกลางอารยธรรมโอเมกนั้นต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศและระบบน้ำครั้งใหญ่แม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงผู้คนและผืนดินอาจเปลี่ยนเส้นทางครับหรือแห้งขอดผลผลิตทางการเกษตรนั้นมันก็เสียหายตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารนั้นก็หายากทำให้เกิดวิกฤตข้าวยากหมากแพงความกดดันจากธรรมชาติเหล่านี้มันก็อาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายในสังคมจนเป็นชนวนให้เกิดเหตุการล่มสลายก็เป็นไปได้อีกหนึ่งทฤษฎีนั้นก็มองว่าความขัดแย้งภายในนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักเหมือนกับอารยธรรมโบราณอื่นๆการแย่งชิงอำนาจมันก็อาจจะทำให้เกิดความแตกแยกร่องรอยของการทำลายล้างไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหินที่ถูกทำลายล้างทำให้เสียโฉมศูนย์กลางพิธีกรรมที่ถูกเผามันก็อาจจะเป็นหลักฐานบ่งบอกถึงจุดจบอันรุนแรงของอารยธรรมนี้ได้ครับบางทฤษฎีนั้นก็เชื่อมโยงการล่มสลายของโอเมกกับชนเผ่าอื่นๆบางคนก็บอกว่าโอเมกอาจจะถูกชนเผ่าจากที่สูงของเม็กซิโกรุกรานยึดอำนาจและทำลายสังคมบางส่วนก็บอกว่าโอเมกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมเครือข่ายอารยธรรมขนาดใหญ่เมื่อเครือข่ายเหล่านี้ล่มสลายโอเมกก็พลอยล่มสลายไปด้วยและที่ฟังดูแปลกออกไปก็คือทฤษฎีที่เชื่อมโยงโอเมกกับอารยธรรมแอตแลนติสที่สาบสูญไปครับหรือแม้กระทั่งการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวแน่นอนว่าทฤษฎีเหล่านี้มันก็ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนแต่มันก็ได้สร้างสีสันและกระตุ้นจินตนาการของคนที่หลงไหลในเรื่องลึกลับได้เป็นอย่างดีชนเผ่าโบราณนะครับก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของพวกเขาอยู่สองทฤษฎีนี้ด้วยกันนะครับทฤษฎีแรกก็เชื่อว่าชนเผ่าโอเมกนั้นเป็นลูกหลานของชาวแอตแลนติกครับที่หนีรอดมาจากเมืองที่ล่มสลายแล้วก็มาตั้งรกรากใหม่ในอเมริกาเหตุผลที่เชื่อแบบนั้นก็เพราะว่าศิลปะกับสถาปัตยกรรมของโอเมกนะครับมันดูล้ำสมัยมากๆบวกกับการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของอารยธรรมนี้มันก็ชวนให้คิดไปถึงเรื่องราวลึกลับของแอตแลนติสเลยใช่ไหมครับแต่ก็นั่นแหละมันยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่ยืนยันได้มันก็เลยเป็นแค่ทฤษฎีที่น่าสนใจเท่านั้นเองส่วนทฤษฎีที่สองนั้นก็เชื่อว่าชนเผ่าโบราณนั้นอาจจะได้รับการติดต่อจากมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนพวกนี้อาจจะมาเผยแผ่ความรู้และเทคโนโลยีชั้นสูงจุดที่ทำให้คนเชื่อทฤษฎีนี้นะครับก็คือว่าหัวหินยักษ์บางหัวนั้นมันอาจจะถูกสร้างขึ้นมาโดยได้รับแรงบันดาลใจหรือแม้แต่ความช่วยเหลือจากมนุษย์ต่างดาวก็เป็นไปได้ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าการแกะสลักหัวหินขนาดมหึมาแบบนั้นน่ะแถมยังต้องขนย้ายอีกด้วยมันก็จะเป็นงานที่ซับซ้อนมากๆชนเผ่าโบราณพวกเขาจะทำได้ยังไงถ้ามันไม่มีเทคโนโลยีล้ำๆช่วยแต่แน่นอนครับว่าอันนี้น่ะมันก็ยังเป็นแค่ทฤษฎีที่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันเท่านั้นนะมันก็เลยเป็นได้แค่เพียง เรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นมากกว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เช่นกันครับ เอาจริงๆแล้วการค้นพบอารยธรรมโบราณมันก็ถือเป็นเรื่องใหญ่มากในวงการโบราณคดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นว่าชนเผ่าโบราณเป็นสังคมที่ซับซ้อนและเจริญก้าวหน้ามาก พวกเขาเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมเมโสอเมริกาหลายๆแห่งเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวหินยักษ์สถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ หรือศิลปะที่วิจิตรบรรจง สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะดึงดูดใจนักวิชาการและคนทั่วไปมาโดยตลอดแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีคำถามมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เกี่ยวกับความลึกลับของต้นกำเนิดความสำเร็จและการล่มสลายของพวกเขานั้นมันก็ยังคงอยู่ แต่ชนเผ่าโบราณก็ยังเป็นบทที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของอารยธรรมโบราณครับ แต่ว่าลึกลงไปในใจกลางป่าฝนของกัวเตมาลานะครับ มันก็ได้มีเมืองโบราณซ่อนตัวอยู่ ที่ครั้งหนึ่งนั้นมันก็เคยเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มากครับ ติคัตอาณาจักรลึกลับของชาวมายาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวชวนพิศวง ลองนึกภาพดูสิครับ ใจกลางป่าดงดิบมีวิหารสูงตระหง่านพีระมิดขนาดมหึมา ผู้คนมากมายในอาภรณ์สีสันสดใสเดินกันให้ควัก และนี่คือภาพของติคัตในช่วงยุครุ่งเรืองช่วง สองร้อยถึงเก้าร้อย ปี หลังคริสตกาลศูนย์กลางอำนาจเศรษฐกิจและศาสนาของชาวมายาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น แต่แล้วก็ราวกับโดนคำสาปครับ เมืองที่เคยรุ่งเรืองนั้นก็กลับกลายเป็นเมืองร้าง ผู้คนนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้แค่เพียงซากปรักหักพังกลางป่านานเกือบ แปดร้อย ปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด อัมโบซิโอ ดุส ผู้ว่าการเพเทนก็ได้รับข่าวว่าชาวเมืองได้พบกับซากโบราณคดีที่ยังซ่อนตัวอยู่ในป่า เขาก็เลยส่งโมเตโซ เบเดส และยูชิบาโอ ลาร่า นักโบราณคดีออกไปสำรวจครับ เป้าหมายของพวกเขานั้นก็คือการบันทึกภาพซากปรักหักพังให้ละเอียดที่สุด และประเมินคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของมันว่าแต่ละอย่างนั้นมีความสำคัญแค่ไหน การสำรวจของเมนเดสแล้วก็ลาร่าในครั้งนี้นะครับ มันก็ทำให้โลกได้รู้จักกับเมืองติคัตพร้อมกับรายละเอียดของสิ่งก่อสร้างขนาดมหึมามากมาย ที่น่าตื่นเต้นไปยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือว่านักโบราณคดี พวกเขายังค้นพบจารึกมากมายครับ ตามผนังเสาและบันไดของสิ่งก่อสร้างต่างๆ ในติคัตอีกด้วย จารึกพวกนี้มันก็เหมือนกับไดอารี่ของชนเผ่ามายาโบราณที่บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญประวัติศาสตร์และตำนานต่างๆเอาไว้ โดยใช้ภาพอักษรที่เรียกว่าอักษรมายา นักวิจัยก็เลยพยายามถอดรหัสศึกษาจารึกเหล่านี้อย่างละเอียดจนในที่สุดแล้วก็สามารถเข้าใจเรื่องราวของชาวมายาในติคัตได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของราชวงศ์พิธีกรรมความเชื่อหรือแม้แต่วิถีชีวิตจารึกบางอันนั้นก็ได้บันทึกเรื่องราวของการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์การทำสงครามการสร้างวิหารหรือแม้แต่พิธีกรรมต่างๆก็มี แต่แน่นอนครับว่าจารึกบางส่วนนั้นมันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ รอให้นักวิจัยรุ่นใหม่ๆมาไขความลับในอนาคตเหมือนกับการเล่นเกมแก้ไขปริศนาข้ามเวลาเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเราจะยังไม่รู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวมายาในยุคนั้นมากนักนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ พวกเขานั้นจะให้ความสำคัญกับการป้องกันเมืองอย่างมาก ถึงขนาดสร้างกำแพงดินขนาดมหึมาและคู เมืองล้อมรอบกำแพงเมืองและก็คูเมืองพวกนี้นะครับมันก็ถูกสร้างขึ้นมาอย่างชาญฉลาดครอบคลุมจุดสำคัญต่างๆของเมืองแถมยังมีคูน้ำขนาดใหญ่ที่น่าจะขุดกักเก็บน้ำเอาไว้และใช้เป็นเขื่อนป้องกันข้าศึกได้อีกด้วยนี่มันแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการรับมือกับศัตรูที่อาจจะมารุกรานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวยิ่งไปกว่านั้นนะครับนักโบราณคดีพวกเขายังได้ขุดค้นพบอาวุธมากมายไม่ว่าจะเป็นใบมีดออบซิเดียนหัวหอกปลายหอกที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งทางการทหารของชาวติกัสการที่พวกเขานั้นมีอาวุธพวกนี้เยอะขนาดนี้นะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะต้องมีกองทัพที่จัดตั้งเป็นระบบระเบียบแน่ๆแถมในสุสานบางแห่งนั้นยังพบเจอเข้ากับโครงกระดูกที่มีร่องรอยบาดเจ็บจากการต่อสู้อีกด้วยพร้อมอาวุธแล้วก็ชุดเกราะที่ถูกฝังไว้ในหลุมศพอีกเหมือนกับเป็นการยกย่องวีรกรรมของเรานักรบผู้กล้าเลยนะครับที่ติกัสนะครับมันก็จะเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างที่ซับซ้อนมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมมากมายครับหนึ่งในนั้นก็คือ Temple of the Great Jaguar หรือที่รู้จักกันในชื่อ Temple One พีระมิดแห่งนี้นะครับก็สูงระหง่านถึง สี่สิบเจ็ด เมตร สร้างขึ้นราวๆปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยสามสิบสอง เพื่อเป็นเกียรติแก่กษัตริย์จาซอซานกาวีไอที่หนึ่งครับผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่แห่งติกัสและที่น่าสนใจก็คือพีระมิดแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่วัดเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นสุสานของกษัตริย์ยาชาวชานคาวิลที่หนึ่งอีกด้วยนะครับลองนึกภาพตามนะครับบันไดสูงชั้นนำสายตาเราขึ้นไปสู่ศาลเจ้าหลังคาหวีขนาดเล็กที่อยู่บนยอดตัวหลังคาหวีเองก็ถูกตกแต่งอย่างประณีตด้วยประติมากรรมปูนปั้นที่สำคัญก็คือตำแหน่งของ Temple One นั้นมันก็บ่งบอกว่าน่าจะถูกใช้เพื่อการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ถัดมานะครับลองมองมาที่ลานกว้างของแกรนด์พลาซ่าดูครับไปทางทิศตะวันตกเราก็จะเจอกับ Temple of the Mask หรือ Temple ทู ครับพีระมิดสูงประมาณ สามสิบแปด เมตรที่คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่พระมเหสียาวซาซานคาวิลที่หนึ่งครับแม้ว่าจะยังไม่พบสุสานของพระองค์ก็ตามแต่สิ่งที่ทำให้ Temple ทู นั้นโดดเด่นก็คือหน้ากากขนาดมหึมาที่แกะสลักอย่างวิจิตรงดงามประดับประดาไปอยู่บนบันไดซึ่งเชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้าหรือบุคคลในตำนานส่วนโครงสร้างที่สูงที่สุดในตีกัสนะครับก็คือ Temple Four หรือวัดที่สี่ครับที่มันสูงทะลุฟ้าไปกว่า เจ็ดสิบ เมตรเลยทีเดียวสร้างเสร็จประมาณปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ในสมัยของกษัตริย์กินซานไกลราชโอรสของกษัตริย์ยักษ์ซาซานคาวิลวันนี้นะครับมันก็จะเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นผืนป่าสุดลูกหูลูกตาความสูงนั้นมันก็ไม่ได้ทำแค่ให้เห็นวิวสวยๆเท่านั้นครับแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แทนความเชื่อมโยงระหว่างกษัตริย์กับสวงสวรรค์อีกด้วยส่วนยอดของวัดที่สี่นั้นจะถูกตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงครับมีทั้งงานแกะสลักและปูนปั้นที่เคยเป็นภาพบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ติกัสใจกลางเมืองติกัสนั้นก็จะเป็นศูนย์รวมสิ่งก่อสร้างต่างๆครับที่มันเชื่อมต่อกันเป็นทั้งพระราชวังและอาคารสำหรับใช้ในการบริหารราชการมีทั้งลานกว้างทางเดินแคบๆและบันไดเชื่อมต่อไปยังห้องต่างๆมากมายอีกจุดที่สำคัญไม่แพ้กันก็คืออะโครโพลิสเหนือ ซึ่งเป็นศูนย์กลางพิธีกรรมมีพีระมิดและวัดน้อยใหญ่มากมายครับเป็นสุสานหลักของชนชั้นสูงในทีกัสตรงนี้นั้นก็จะแน่นขนาดไปด้วยวัดศาลเจ้าและสุสานที่สร้างทับซ้อนกันขึ้นมาเรื่อยๆตามธรรมเนียมการก่อสร้างแบบต่อเนื่องทีกัสนั้นยังมีชื่อเสียงในเรื่องของแท่นหินสลักและแท่นบูชาครับที่แกะสลักลวดลายและอักษรภาพอย่างประณีตเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญและกษัตริย์ต่างๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพกษัตริย์ราชินีการต่อสู้และวันสำคัญสำคัญต่างๆอักษรภาพบนแท่งหินพวกนี้ครับมันก็จะช่วยให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์การเมืองและสังคมของทีกัสรวมถึงอารยธรรมมายาในวงกว้างได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับถนนยกสูงที่เรียกว่าคอสเวย์หรือซาคอบมันก็จะเชื่อมต่อส่วนต่างๆของเมืองแสดงให้เห็นถึงการวางผังเมืองที่ก้าวหน้าสร้างด้วยหินปูนเสริมด้วยกำแพงกันดินพังถนนพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยให้การเดินทางการติดต่อสื่อสารสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นระบบจัดการน้ำของทีกัสนั้นมันก็ยิ่งใหญ่อลังการมีทั้งอ่างเก็บน้ำและคลองส่งน้ำแสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดด้านวิศวกรรมระบบพวกนี้นะครับมันก็จะกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแม้ในช่วงหน้าแล้งก็ตามการจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นมันก็จะช่วยหล่อเลี้ยงผู้คนจำนวนมากและระบบเมืองที่ซับซ้อนของทีกัสด้วยครับแถมยังมีทฤษฎีที่น่าสนใจอีกอันนึงนะครับที่บอกว่าผังเมืองของทีกัสนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากดวงดาวนักวิจัยบางคนก็บอกว่าการจัดวางวัดแล้วก็พีระมิดนั้นมันก็สอดคล้องกับตำแหน่งของดวงดาวครับแล้วมันก็สอดคล้องกับวันสำคัญสำคัญในปฏิทินของมายาอีกด้วยความเชื่อมโยงระหว่างสถาปัตยกรรมกับดาราศาสตร์นั้นมันก็เน้นย้ำครับให้เห็นถึงความรู้ด้านจักรวาลวิทยาของชาวมายาและการนำความรู้เหล่านั้นมาใช้ในการวางผังเมืองถ้าเราลองเปรียบเทียบกับพีระมิดอียิปต์แล้วเราก็เราก็จะได้เห็นความเหมือนและความต่างวัดในทีกัสกับพีระมิดอียิปต์นะครับมันก็เป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นสุสานของชนชั้นสูงเหมือนกันแต่พีระมิดอียิปต์อย่างเช่นกีซ่าน่ะมันจะเป็นโครงสร้างทึบๆมีห้องฝังอยู่ข้างในส่วนพีระมิดของทีกัสนั้นก็จะมีหลายฟังก์ชันครับเป็นทั้งสุสานและฐานสำหรับการประกอบพิธีกรรมอีกอย่างก็คืองานแกะสลักอักษรภาพและแท่งหินแกะสลักที่ทีกัสนั้นมันจะมีรายละเอียดทางประวัติศาสตร์ที่มากมายกว่าละเอียดกว่าเมื่อเทียบกับงานจารึกที่ค่อนข้างจะน้อยบนพื้นผิวของพีระมิดอียิปต์โบราณ